ติดแล้วติดเบียร์ไหมนี่เขาว่าอยู่
ใคร
ต่อต่อ
แล้วไงอ่ะ
เอาตอบสิ
แล้วไงอ่ะ
แม่สวัสดีครับ เอาเพื่อนอะไรครับ ตอบคอมเมนต์เร็ว
ติดเหรอ ถ้าติดเราติดเบียร์ เขาจะไปซักหรือเปล่า ทำหน้าเป็นเดือนน่ะก็ทำมาแล้วฉันจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์จะไม่ตายเหรอน่ะ
เออ
ยอมรับว่าเป็นคนชอบดื่ม แต่ว่าข่อยข่อยก็ไม่ได้ขนาดจนว่า สั้นนั่นสิเข้าใจปะเฮ้ย สิบ้าบ่มันก็ติดเหล้าจ้ามันก็ติดเหล้าก็ต้องสั้นจ้า ยอมรับว่าดื่ม
เห็นเงินเห็นเงินเดี๋ยวทันบ่
สั้นก็ติดเหล้าอีกจ้า เพลงวิสาแล้วมาปิดสองแล้ว
ได้อยู่แม่พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆ
อืม
พูดพูดอีกพูดอีก
อืม
บอลโนดบอลโนด
นบ
จังหวัดซื้อแบนตามาฝากเนี่ยพี่ตาสิงคโปร์นะ
ฮะ
เพราะว่าซื้อแบนตาสิงคโปร์บาทแน่
ซื้อแว่นตามาฝากนะตอนนี้ใส่ของมูอยู่เนี่ย ให้ฝากไปฝากแม่หรือฝากเธอ
ฝากคนเหนือ
ฝากฉันนี่ก็แหลกบิ๊กว่าตอนมีแหลกบิ๊กมีหลายแล้ว ฮะกินข้าวอยู่พัทยา อยู่ทางขวา คนเยอะมาก
ลูกเขยนั่นลูกเขยนั่นน่ะ
ใคร
บอลโนน่ะลูกเขย
ที่บอกหลายดีใจ อยากได้อยู่
ลูกเขยด้วย
ที่สิหัวจุ่มกันเนาะ เป็นตะไคร้มุ่นเนี่ย
ว่าจุ่มกัน
อืม
มากเดี๋ยวไปมากเงินเลยมากกินเรา
มากินเรา แม่หัวจะมาขึ้น เพิ่งไปเห็นเจ้าของไทยวิดีโอ โน้ตน่ะเป็นเสือพยาบาล เสือกำนัน ส่วนแม่เป็นอันกสม แบง แบงเป็นกส กำลังเริ่มสิจกตากันนี่แหละ เขาก็ทายวิดีโอสั่นอ่ะนะ กระมวลเนาะ ตัวน้อยรีบอ่านมาได้ดอก ซื้อบรรตามาฝากเด้อ เอาผู้บ่าวมาฝากแน่
ไปโดนเด้อเวียดนามอะไรเป็นเดือนเด้อ แต่มันได้แต่มันได้แฟบเวียดนาม
เขาจะ ไม่กลับค่ะ
มากลับ
จะอยู่นั้นเลย
ไปซ้ำมือให้กับบ้า
เขาจะเอารอบไปขายอ่ะ เขากระดาษทิชชู่อีกหนึ่ง
เขาเขาจะได้ดักเขาตูนเพื่อนเหนือเนาะ
เขากระดาษทิชชู่อีกกองนึงอ่ะ คือเรียกกับบัญญัติตู้เทนเนยเองแดงก็เทนเนยเองแดง ฉันเสียไหลทุกนาทีเลย ก็ย่านเดียว จ้า
ถ้าหายไปแบบ สองชั่วโมงก็คือ
ของบริษัทก็ได้
ได้
ฉันจะพูดถึง ศิลปินไม่ได้ออกชื่อ
อืม
ที่มีความสามารถมากมาย
ครับ จบ
อืมปล่อยกูบอกนี่บอกถึงบอกผิด
รับเองแล้วนะ
<laughs> เงียบเลย
ก็เธอให้ฉันพูดแหม
รับเองแล้วนะ
ให้ฉันบอกว่าล่ะ
บอกเพื่อนสร้างเหตุผมก็ได้แล้วนะ
ฉันบอกว่าอะไรเพราะว่าเธอต้องอยู่กับลูกฉันตลอด
พูดเลยเร็วพูด
เอาพูดถึงช่างทำผมก็ได้
อ่า
ช่างทำผมนี่นางจะทำเกินหน้าที่นิดนึง
อ่า
ไม่บอก เป็นไงล่ะ
ต่อเลย
เครื่องเขือกินทั้งที่บอก
ปากเป็นอะไรปากเวลามันบอกมันเป็นอะไร
เออ
ช่างทำผมน่ะฉันไม่ได้ไปอยู่กับพวกเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกแต่ฉันก็มีหูมีตา
อืม อืมก็
ฟังคนหลอกคาง ฉันก็ไม่ได้หูเบาหรอก
นะ
เพราะไม่มีใครล้างสมองฉันได้จ้า
ใครล้างสมองแม่เนี่ยช่างทำผมล้างสมองแม่หรอ
ไม่มีใครล้างสมองฉันได้จ้ะฉันจะล้างสมองเฉพาะคนในโตเกียวเท่านั้นไม่แต่จะล้างสมองคนอื่นจ้ะ ต้องทำผม มาเดียว
ห้ามเอ่ยชื่อ
อืม
เขาจะฟ้องเลย
แต่มีอยู่สองคนเขาก็สิ ก็คือ ทำงานดีอยู่ด้วยหน้าที่คือไม่ได้กลับบ้าน ไม่ได้กลับบ้านทุกมื้อด้วยหน้าที่การงานเวลามันไม่สามารถที่แบบทำงานเสร็จกลับบ้านนอนก็คือจังผู้ใหญ่บ้านก็คือ
มุ้ยบานทำมุ้ยบานจ้า
นั่งก็ อ่า
ทำไมกับบานมุ้ยบาน
หนูขายแล้วนะแม่
กูลืมไปเพราะมีบ้าน
ฉันนอนอยู่ค่ะ
หนูขายบ้านแล้วนะพี่ไม่กลับบ้านนะ
เหรอ
อืมบ่มีของอยู่ได้นี่
เอาบอกสิบอกบอกรีวิวเพิ่ม
เฮียหน่อยให้หน่อย
เฮียหน่อยสวัสดีค่ะน่ารักจังเลยคนไรน่าโอ้ยบอกพื้นเจ้ามือนี้ เฮียหน่อยหนูเนี่ย
เขาเอินมาตายยาก
สายยากันเนาะก่อยบอกพื้นเจ้าค่ะค่ะ
ส้มส้มชื่นส้ม
ชื่นชมไม่ได้บอกพื้น แต่ตอนนี้รีวิวมาได้กินข้าวจ้าทุกท่านค่ะ รีวิวช่างแต่งหน้าท่านหนึ่ง นางทำงานเกินหน้าที่ ด้วยความหวังดีกับบริษัท วันนั้นนางวีน ฉันทำเพื่อใครนี่เงินฉันก็ไม่ได้กับพวกเธอ จุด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  มันไม่ใช่เรื่องของฉันไหมแต่ฉันห่วงบิ๊กอืมมันก็ปล่อยกูบอกเกี่ยงนะ
เอาโลด
ฉันน่ะห่วงบิ๊กเพราะบิ๊กต้องมารับอะไรเนี่ย เธอพวกเธอต้องตรงเวลา พวกเธอต้องรู้สิหน้าที่คุณไม่มีเหตุผลว่า ยังซักผ้าอยู่คุณไม่มีเหตุผลว่า ก็นอนอยู่คุณไม่มีผลว่าก็เรียกแก๊ปอยู่เธอรู้ไหมว่าผู้ใหญ่บ้านน่ะเขารับทุกอย่างตอนนี้ พวกเธอเหนื่อยอะไร เหนื่อยทุกคนแต่ผู้ใหญ่บ้านรับทุกอย่างอันนี้มาเดี๋ยวบอกอีหลี
ใครกล่าวไม่ได้เอากล่าวเหรอ
ฉัน ฉัน ฉันไม่ได้พูดถึงชื่อเธอพูดผิดจะสับสนคือ
อ๋ออ๋อเออเออ
มันจะบอกอีหลี
อืม
ช่างทำผม
ต้องของผม
เอฟซีคือหัวฮ่า
นั่งหิวขอนั่ง ขอเหนียว
หรือว่าหิวเขาหรือเปล่าเหมือนกัน
ขอเหนียวฟังตังหนาได้ปะเนี่ยมาม่าไงตอนแรกแล้วเออจริงเราฉันมากิน ก็มีศิลปินศิลปินท่านหนึ่งนั่งอยู่ เธอก็กิน
ศิลปินท่านนั้นก็เลยต้องโดน
ข้าวเหนียวก็จะจำ บุกเตอมาสายได้จังไหน จำอีหลีจำแห้งเดียวเนี่ยจำเปะ มาสายได้ไงเก่งกว่านี้เขา เขาอยากเข้ามาทำไมเธอพวกเธอทำตัวอย่างนี้ไปเล่ากันฟังเลยนะ ฉันสงสารลูกฉันลูกฉันต้องมารับอีหยังนี่
อันนี้ใครกล่าว
ฉันกล่าว
โอเค
อันนี้ศูนย์วืบอันนี้ก็กินข้าวเหนียวเห็นหนาพวกนี้ ศิลปินท่านหนึ่งก็นั่งหัวโตนะคะก็จำข้าวเหนียวเตะ เธอร้องเพลงเก่งเธอทำอะไรได้มากมายแต่ถ้าเธอไม่ตรงต่อเวลาคนที่พร้อมที่จะเข้ามาน่ะเยอะแยะมากมายฉันไม่รู้หรอกว่าบริษัทมันจะไปต่อไหม ถ้าคิดว่าบิ๊กมีปัญหาแล้วไม่กล้าพูดอะไรเหมือนเหมือนเหมือนบางคนน่ะเขาคิดคิดว่าบิ๊กมีดราม่าแล้วเขาจะไม่กล้าพูดอะไรกับบิ๊กเหมือนว่า ถ้าผิดกฎผู้ใหญ่บ้านเขาก็ยังเขาต้องการฉันอยู่เข้าใจป่ะแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาคิดว่าเธอไม่กล้าทำอะไรไง เพราะบิ๊กเหนื่อยจากลูก
อืม หมู่บ้านด้วยป่ะเนี่ย
เพราะบิ๊กเหนื่อยจากลูกเพราะบิ๊กเหนื่อยจากงานหลายๆอย่าง เขาคงไม่กล้าดราม่ากับเรื่องมั้งเขาคงยอมฉัน
เนี่ย ไหนคือหัว
F F F C ฉันเยอะมาก อย่าเยอะระวังสิเลยพวกเธอคิดว่าพยาบาลต้องมารับอีกอย่างบ่ยกทั้งชุดก็ยังได้นะไล่ออกทั้งชุดก็ยังได้เลย
เมื่อช่างทำผมกับแม่นกบวกกัน
แล้ว ลองดู
คุณสิพี่บ่
ปากฉันนี่สิแล้วฉันก็ไม่พูดโกหกฉันพูดความจริงจ้ะ ฉันจะบอกเลยว่าเนาะ
คนตา
ฉันอยากให้เธอพวกเธออยู่ด้วยกันกับลูกฉันแต่ถ้าไม่โอเคให้จากกันด้วยดี
ว่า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 สอบมือของแท้
ยอด
ถ้าไม่โอเคจากกันด้วยดีอย่าแม่ให้ลูกฉันเมื่อย คนบางผ่อนมือเนี่ยมาเป็นไรประเด็นก็ได้ ถ้าพวกเธอไม่โอเคอะไรที่มันผิดกฎ ไม่โอเคพวกเธออาจจะไปอยู่ที่อื่นได้เงินเยอะกว่าอาจจะดังกว่าไปเลยจ้าแต่เนี่ยอย่าจากกันอย่าจากกันโดยจากกันไม่ดีมันเป็นเรื่องปกติคนเก่าไปคนใหม่มามัวว่าตำแหน่งใดก็สร้าง แต่
รวมถึงช่างทำผมด้วย
รวมถึงช่างทำผมด้วย
แมน
ตอนนี้ยังรักกันอยู่ฮักยุมหัวกันเมื่อไหร่
ถูก ก็บาย
ก็บายเหมือนกัน อืม
ฉะนั้นแล้ว
เท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นแล้วทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ
เลิศ
เพราะว่าอย่างเหตุผลไม่มีหรอกยังไม่ได้ซักผ้าเรียกรถอยู่ ฉันไม่ได้นอนแล้วทุกคนได้นอนไหม
เออ
เออถ้าอยากนอนพักผ่อนอยู่บ้านเลยจ้า นี่หลงตัวเองว่าเจ้าของหลงแม่งมวนไม่รู้ว่าตัวเองเก่ง นี่มีคนหลงตัวอย่างเองไง ลูกฉันต้องรับอะไรทุกอย่างเหรอเนี่ย ลูกฉันต้องรับอะไรทุกอย่างอะเนี่ย เขาคงคิดว่า
พี่บอลเล่าต่อเขาอยากรู้เขาอยากรู้เล่าต่อ
เสียงดังปะเหนียวสัญญามาด่าข่อยต้นนี้ไม่มีมารยาทบอกกล้ากอยู่ ตอนโรงแรมมันก็นั่งเบาโลดไม่เจอ
ช่างทำผมรีวิวช่างทำผม
ฉันทำผมเหรอ
ช่างทำผมช่างทำผม
เพราะว่าผมก็ปล่อยอยู่น้ำกันบ้าง เมื่อว่าตำแหน่งไหนตายมาจ้ะไปการันตี
กินแล้ว
นี่ก็คนขับรถรอไหม
แน่นท้อง
ขับรถก็เหมือนกัน
อุ้ย
ไล่ออกหมดจ้ะ
เพื่อเสียดายไกลเด้อ
มากกว่าบ้าน
แม่เอาแล้วก็กินอีกหลายมืออยู่
อืม